สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง ZUMI Sumitra นะคะ กับช่วงเข้าครัวกับซูมินะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาชวนเพื่อนๆทำ strawberry banana smoothie นะคะ เป็นเมนูหนึ่งเมนูเลยที่เราชอบมากเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เคยทำกินเองเลยนะคะ เคยไปแต่ซื้อกิน วันนี้เนี่ยเราจะมาลองทำกินเอง แล้วก็มาลองมาดูกันค่ะว่าจะสำเร็จไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ห้องครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติใครจะใช้เป็นสตรอเบอรี่สดก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มน้ำแข็งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยค่ะ แล้วก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นรสอื่นๆ จะใช้เป็นรสสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ ใส่เพื่อตัดรสชาติค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นนมข้นหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นปริมาณให้ในคลิปนะคะ แล้วก็จะขึ้นใต้ description ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเราขอเพิ่มน้ำแข็งไปนิดนึงนะคะ เพื่อว่าจะได้มีความเย็นและสดชื่นมากๆขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะทำการใส่กล้วยลงไปค่ะ อันนี้หักกล้วยก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยนมข้นนะคะ อันนี้ใครจะชอบหวานกว่านี้หรือว่าลดหวานกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงมาในเครื่องปั่นแล้ว แล้วเราก็จะปั่นเลยนะคะ นี่นะคะสมูทตี้ของเราเนี่ยก็ผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองชิมได้เลย แล้วก็สามารถปรุงรสตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะเราปั่นได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เนื้ออันนี้เนี่ยสมูทตี้เป็นเนื้อที่เนียนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู นี่เนียนมากเลยนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่แก้วแล้วก็จัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะนี่ ถ้าสมมติเพื่อนๆใครมีวิปครีมหรือมีพวกเบอร์รี่อะไรแบบนี้จะเอามาตกแต่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งแล้วมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จัดจานสมูทตี้เสร็จแล้วสวยน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ จะมาชิมกันเลยนะคะนี่ ดูจบกันแล้วได้ความรู้บ้างไหมคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดสื่ออร่อยๆจากเราหรือคลิปสนุกๆจากเราเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย